เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ สวัสดีนักอ่านทุกท่านและสาววายทุกๆคนที่ผ่านทางมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะตัวเล็กก็จะมารีวิวนิยายวายนะคะ เรื่องโหดสัตว์รักเซียนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นผลงานของ คุณ star_diamond นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เนาะ ราคารูปเล่มนะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ จำนวนหน้า อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน้านะคะ จบบริบูรณ์นะ แล้วก็เป็นของสำนักพิมพ์ B ทู S นะคะ นี่เนาะ เรื่องนี้เขาก็ให้ตอนพิเศษมาสามตอนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เนาะ นี่คือตอนพิเศษนะ สามตอนค่ะ เรื่องนี้นะคะ ตัวเล็กซื้อมาจาก Shopee นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ตัวเล็กซื้อในช่วงโปรของวันนั้นของเดือนนะคะ ถ้าใครเป็นสาวก Shopee Lazada นะคะ ก็จะรู้ใช่ไหมว่าวันนั้นวันนั้นๆของเดือนเนี่ยมันคือวันไหนนะคะ อย่างเช่น เดือนสองวันที่สอง เดือนสามวันที่สาม เดือนสี่วันที่สี่ นั่นคือวันนั้นๆของ Shopee ที่ลดราคานะคะ ถ้าใครอยากได้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ รอ เดือนหน้านะคะ อาจจะมีโปรโมชั่นอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเดือนมีนาเนี่ยมันก็มีอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่อยๆเนาะ ก็ลองเข้าไปเช็คดูกันได้นะคะ จะทิ้งร้านไว้ให้นะ เรื่องนี้นะคะก็มีในรูปแบบอีบุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็มีให้อ่าน ในลิสต์อะไรด้วยนะคะ ถ้าใคร เอ่ออยากจะรู้เนื้อเรื่องนะคะ ก็ไปหาอ่านกันได้นะ แต่เขาไม่ได้ลงจบนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากอ่านอยากจะฟัง เอ่อเรื่องเล่านะคะ เขาก็มีนิยายเสียงให้ด้วยนะคะ ก็ลองพิมพ์ชื่อเรื่องไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยวิดีโอแรกเลยนะคะ เนาะ ก็เลือกเอ่อช่องทางที่ตัวเองถนัดนะคะ
จะแนะนำตัวละครหลักนะคะ พระเอกชื่อว่ารสินธรหรือสิน จอมเจ้าเล่ห์จอมวางแผน สิ่งใดที่เขาอยากได้ เขาก็ต้องได้มันมา ด้วยแผนการของเขาเสมอ และยังเป็นเฮียสามของน้องๆในเดอะแก๊งอีกต่างหาก นายเอกของเราชื่อว่าเปอร์เซีย เป็นเด็กค่อนข้างมีปมมีอคติ และไม่เชื่อใจใคร และวันหนึ่งความคิดและอคติของเขาก็ได้เปลี่ยนไป เมื่อได้มาพบกับรสินธร มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าเปอร์เซีย เขาเป็นเด็กมีปัญหาชอบต่อยตีทะเลาะวิวาทเป็นประจำ แล้วเขาก็ได้มาพบกับรสินธร จอมวางแผนของเดอะแก๊ง ครั้งแรกพวกเขาไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ รสินธรเห็นว่าเปอร์เซียมีพฤติกรรมก้าวร้าว เขาเลยสนุกที่จะแกล้งและอยากจะปราบพยศแมวตัวนี้ ก็เลยท้าทายเปอร์เซียไปว่า ภายในหนึ่งปี เปอร์เซียหาความลับของเดอะแก๊งได้ เอาตำแหน่งที่สามเขาไปเลย แต่ถ้าเปอร์เซียหาความลับของเดอะแก๊งไม่ได้ เปอร์เซียต้องมาเป็นของเขา ด้วยศักดิ์ศรีของเปอร์เซียเลยรับคำท้าทายนั้น โดยหารู้ไม่ว่ามันคือกับดักที่หมาป่าจอมเจ้าเล่ห์เพื่อให้แมวเปอร์เซียน้อยตัวแสบให้กินกับตน เหตุการณ์ต่อจากนี้ แมวเปอร์เซียน้อยจะเป็นอย่างไร จะถูกหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์วางแผนขย้ำหรือเปล่า โปรดติดตามได้ในโหดสัจรักเซียนค่ะ เรื่องนี้ตัวเล็กให้หกเต็มสิบนะคะ เพราะตัวเล็กไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าว อู้หูวูหวาอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อ่านได้เรื่อยๆค่ะ ในเนื้อเรื่องเนี่ย เอ่อ คนแต่งเนี่ยเขาแต่งออกมาดีนะคะ มีการเอา เอ่อ เรื่องในสังคมที่พบเห็นกันบ่อยๆนะคะ มาใส่ในเนื้อเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วที่ตัวเล็กให้หกเต็มสิบเนี่ย เพราะว่าหนังสือที่ตัวเล็กครอบครองอยู่นะคะ มันมีคำผิด แล้วก็มีคำเกินคำขาด พบเห็นได้บ่อยแต่ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ สำหรับตัวเล็กก็พอรับได้นะคะ ถ้าใครรับเรื่องนี้ไม่ค่อยได้นะคะ ก็แนะนำให้ไปอ่านในเว็บก่อนนะคะ แต่สำหรับตัวเล็กแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ค่อนข้างพอใจ นะคะ ในรูปแบบเล่มนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะอะไรนะคะ เนาะ สำหรับวันนี้ตัวเล็กก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังถึงจุดๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ